สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะ จากดีพรรณรัตน์ 1999 วันนี้อยู่กับ E230 นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้ปี 1998 นะ เป็นรถเบนซ์ตากลมรุ่นเขาคือ Elegant นะ แต่ว่าก็เป็นรถที่ระดับเนี่ย ถือว่าเป็นรถคลาสสิกอยู่นะครับ ก็เริ่มมีอายุแล้วนะฮะ ก็ body เขาเนี่ยยังเฉียบอยู่เลย สีเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับล้อเนี่ยไม่ใช่ล้อของเดิมของเขานะครับ แต่ผมรู้สึกว่าใส่ล้อนี้มาเนี่ย ก็ดู match ไปอีกแบบหนึ่งดูดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าคิ้วยางอะไรเงี้ย กาบอะไรตรงเนี้ยไม่มีลอกเลยนะครับ แล้วก็โครเมียมที่อยู่ตรงกาบเนี่ยไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะไม่เคยถูกแกะออกมางัดแงะจนหักจนพังนะครับโอเคแล้วฝาอะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะ ด้านล่าง พร้อมกับบอดี้ชูทแล้วก็กระจกมองข้างเนี่ยยังไม่มีรอยเบียดเลยนะครับ ทรงยังสวยปกติ อันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วสำหรับฝากระโปรงเนี่ยตรงนี้เป็น detail ของเขานะครับ พลาสติกตรงนี้ยังไม่มีแตกหักเลยนะครับ สภาพยังดีอยู่ แล้วก็ไฟเบนซ์อันเนี้ยเป็นไฟเดิมๆของเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขัดให้นะ เพราะว่ามันยังใสไม่พอเดี๋ยวเราจะต้องขัดให้ ส่วนโครเมียมตรงเนี้ยยังอยู่ครบ ไม่เคยถูกลอก ถูกแกะออกมาแล้วหักประกอบใหม่ชุบใหม่ไม่มีนะ มีตำหนิตรงนี้นะครับคันนี้แล้วก็อันนี้เป็นไฟตัดหมอกก็ยังใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะแล้วก็พลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหัก ไม่มีแตกหักนะพลาสติกตรงนี้ ไฟตัดหมอกอีกด้านหนึ่งก็ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในเหมือนกันนะแล้วก็กระจังหน้านะครับพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลย ตรงนี้นะไม่มีแตกหัก แล้วก็โครเมียมเนี่ยตรงหมดเลย ตรงหมดจะมีตรงนี้ที่บุบมานะ นอกนั้นตรงหมด โอเค แล้วก็ตรงนี้จะต้องขัดกันหน่อย ตาเบนซ์ก็ครบปกติ แล้วก็นี่ครับ ไฟอีกด้านหนึ่งก็ไม่แตกหักไม่มีแมลงตายแต่ต้องขัดหน่อย ตรงนี้ก็อยู่ครบไม่มีแตกหักไม่ต้องมีเก็บงานมาซ่อม โอเค ไฟมุมนะฮะยังอยู่สีขาว แล้วก็กระจกเนี่ย ไม่มีรอยเบียดนะไม่มีเบียดจนแตกหัก ฟิล์มก็มีครบ สำหรับรถสไตล์เนี้ย คันนี้ผมว่า ใช้งานได้นะใช้งานได้เก็บรักษาได้ เก็บไว้เป็นอนาคตของคุณได้นะ แล้วก็ยังหาซื้อได้ หลายๆอย่างยังหาซื้อได้ง่ายสบายๆอยู่ไม่ต้องถึงผมก็ได้แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็เดี๋ยวผมจะจัดการให้ อันนี้ไฟท้ายก็แดงก่ำไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ที่ผมอยากให้ทุกคนดูนะ โครเมียมตรงนี้ ยังอยู่ครบ ไม่ได้ชุบใหม่ไม่มีแตกหักแล้วเอากาวเหยาะติดใหม่ ไฟท้ายก็แดงก่ำเหมือนกัน อันนี้ก็ข้างหลังนะครับสภาพเดิมๆ พลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยตรงนี้ ของต่างๆอยู่ในนี้นะครับแม่แรงอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ฉุกเฉินนะฮะคันนี้ก็มีให้นะ สำหรับใครที่ชอบรถสไตล์นี้นะครับก็ อาจจะยังไม่เคยขับ เรายินดีนะครับที่จะให้คุณลองขับ นะแล้วก็ ใครอยากจะแบบว่ารู้เกี่ยวกับว่าเฮ้ยการดูแลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถพูดคุยกันได้ แต่ถ้าใครกังวลเรื่องการดูแลว่าแถวบ้านอาจจะไม่มีอู่ สำหรับรถคลาสสิก รถปีลึกๆเนี่ยก็ หลายๆคนก็จะรู้อยู่ว่าเรามีอู่บริการให้นะไม่ได้คิดค่าแรง นะก็คือสามารถเข้ามาได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นลำโพงนะ เป็นพลาสติกซึ่งไม่มีแตกหักเลยขนาดปีลึกขนาดนี้นะครับ แล้วก็แผงประตูก็เหมือนกันอันนี้เป็นหนัง ลายไม้เนี่ย ไม่มีแตกหักเลยลายไม้ หนังก็เหมือนกัน อันนี้เนี่ยเป็นแอร์แบ็กแล้วก็ ผ้าอะไรเงี้ยจะต้องเป็นซี่ๆแบบนี้หนังจะต้องเป็นซี่ๆแบบนี้ มือจับก็อันนี้เป็นธรรมชาติครับจับบ่อยๆทำให้สีเริ่มลอกสีเริ่มถลอกอย่างที่ผมพูดหลายๆคลิปว่าคันนี้สีไม่ลอกนะไม่ถลอกนะ อันนี้เป็นลายไม้นะครับแล้วก็โซน memory ตรงนี้ แล้วก็ลำโพงก็ไม่มีแตกหัก ลำโพงไม่มีทะลุ โอเค แล้วก็พลาสติกตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหัก ของเดิมๆเลยนะครับแบบนี้ไม่มีแตกหัก แล้วก็สติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์เดิมๆนะครับก็ยังอยู่ นะก็แผงประตูคันนี้ก็โอเคผ่านนะ เป็นระบบไฟฟ้า แล้วก็มาไล่ที่คอนโซลหน้ากันตรงนี้เนี่ย จะมีแตกอยู่นะโซนตรงนี้จะมีแตกหัก อันนี้เนี่ยไว้ปรับระดับของไฟหน้านะครับอันนี้ก็ปรับไฟหน้าเปิดปิดอะไรอย่างนี้เป็นลำโพงนะครับจะมีตำหนิตรงนี้ที่แตกแต่ว่าไม่ได้ลามแบบว่าไปโดนตรงอื่นนะครับ แล้วก็อันนี้ คอนโซลหน้า แล้วก็มีแอร์แบ็กด้วย แล้วส่วนตรงนี้ครับ เก๊ะเนี่ยผมต้องซ่อมให้นะครับเพราะว่ามันหัก นะ แล้วก็มีตรงนี้มีตำหนินิดนึงมีแตกหักตรงนี้นะครับลำโพงนิดเดียวแล้วก็แอร์นะไม่มีแตกหัก โอเคสภาพผมว่าใช้ได้นะถ้าไม่นับตำหนิเล็กๆเนี่ยสภาพภายในสะอาดใช้ได้ลายไม้ไม่มีแตกหัก แล้วก็นี้ก็เหมือนกันแอร์ไม่มีแตกหักเลยช่องแอร์ ปุ่มอะไรอยู่ครบไม่มีหักไม่มีหายไปเลย อันนี้ก็โซนแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะก็ปุ่มฟังก์ชันยังอยู่ครบ วิทยุก็อยู่ครบติดใหม่ อันนี้ก็สภาพข้างในสะอาด ใช้งานได้ปกติ อันนี้ก็มีที่จุดบุหรี่หายไป อันนี้ก็มีหัวเกียร์นะครับยังอยู่ หัวเกียร์เนี่ยจับไปแล้วเนี่ยหนังยังไม่มีลอกหลุดมานะครับกระจกตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีแตกหัก แล้วก็ลายไม้ตรงนี้เหมือนกันไม่มีแตกหักเลย ไม่มีแตกหัก ปุ่มตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ4อันไม่มีแตกหักใช้งานได้ปกติ แล้วก็อันนี้กระจกมองข้างนะ พวกโซนกระจกมองข้างตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นม่านหลัง แล้วก็มาตรงนี้ข้างในเนี่ยยังอยู่ครบ นะครับตัวอักษรอะไรไม่มีลอกนะ โอเคครบ อันนี้เนี่ยข้างในเนี่ยเขามีแอร์มาให้เผื่อใครที่จำเป็นต้องใส่ของสดหรืออยากจะแช่น้ำเย็นๆไว้นะครับ ก็ลิ้นชักก็เปิดใช้งานได้ปกติ อันนี้ลูกค้าติดเพิ่มมานะฮะผมจะวางไว้ตรงนี้ เบาะก็สะอาดนะเบาะสะอาดปีกไม่ล้มประวัติลูกค้าเนี่ย เป็น คนที่ชอบ คือไม่เชิงสะสมรถแต่ชอบ ซื้อรถไว้หลายๆคันแต่ก็ผัดกันใช้นะไม่ถึงขั้นแบบเก็บไว้นะแต่ชอบใช้ก็คือใช้หลายคันอ่ะผัดกันใช้ไปนะฮะ สำหรับบังแดดเนี่ยตรงนี้หักนะฮะตรงนี้หัก ไฟนี้ใช้ได้ปกติ บังแดดด้านนี้อยู่ในสภาพดีนะครับ สามารถเปิดอย่างนี้ได้นะฮะจะมีไฟที่ไม่ติดนะครับแต่ฝาไม่มีหักแล้วก็ กระจกไม่มีแตก นะ นี้กันครับ ลายไม้เนี่ยยังอยู่ครบ ไม่มีแตกหัก หนังอะไรสภาพยังดีอยู่ แอร์แบ็กนะแล้วก็ ต้องเป็นซี่ๆอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้เนี่ยมือจับสวยนะครับไม่มีลอก ลายไม้อะไรยังอยู่ครบปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบ ก็สำหรับ ใครที่ชอบก็ลองมาดูกันแล้วก็ใครสงสัยเรื่องการดูแลอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคุยกันได้นะ คันนี้ก็พร้อมใช้งานเลย นะฮะ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลย ไม่มีแตกหัก ตรงนี้ยังไม่มีห้อย นะครับไม่มีห้อยเลย ข้างหลังเนี่ยถือว่าเจ้าของรักษาได้ดีมากนะ สภาพดีนะครับ ไม่มีแบบว่าไม่มีปีกล้มอะไรเลย อันนี้ก็ที่เท้าวางแขน ที่ใส่แก้วนะที่ใส่แก้ว หรือคุณจะใส่อะไรก็ได้นะครับยังไม่มีแตกหัก อันนี้ก็เหมือนกันนะด้านนี้ก็สภาพดี เบาะเนี่ยรอยย่นน้อยมากนะครับแล้วก็ริ้วรอยความเหี่ยวย่นเนี่ยก็น้อย โอเคผ่านไปแล้วด้านนี้ สำหรับด้านนี้ก็เหมือนกันหนังกับลายไม้อะไรเนี่ยยังอยู่ครบ มือจับเนี่ยด้านนู้นเนี่ยก็เปิดได้ปกตินะที่ผมไม่ได้พูด อันนี้ก็ที่ จับตรงเนี้ย ไม่มีถลอกไม่มีซีดเลย ตรงนี้ก็เหมือนกันนะพลาสติกไม่มีแตกหัก แอร์แบ็กนะอะไรอยู่ครบ แล้วก็ลำโพงไม่มีแตกหัก ตรงนี้ก็ไม่มีแตกหักเหมือนกัน จะมีนี่มีล้าวๆตรงนี้นะ เดี๋ยวจะซ่อมให้ตรงนี้นะ เดี๋ยวซ่อมให้ เบาะอะไรพร้อมแล้วก็เครื่องไม่ต้องกังวล ช่วงล่างไม่ต้องกังวล เพราะว่าลองมาแล้วนะ แล้วก็ยินดีให้ทุกคนลองอีกครั้งสำหรับใครที่กังวล แล้วก็ใครที่มีแผน นะฮะที่จะซื้อรถ ราคาไม่แพงมากไว้ใช้งานแต่อยากได้ รถที่แบบมีสไตล์หน่อย รถที่แบบว่าเป็นความชอบ ของตัวเองมาตั้งแต่เด็กเนี่ย อย่างเช่นคุณอาจจะมีหลายคันที่อยู่ในใจเนี่ย เบนซ์ BM อะไรเงี้ยก็ลองดูนะครับ คันนี้ก็อยากให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณมองหน่อยเพราะว่า คันนี้ถึงแม้ว่าจะคลาสสิกเนี่ยแต่ body เนี่ยเขาเหมาะ กับการใช้ชีวิตประจำวันเหมาะกับการเข้าเมือง แล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดได้นะฮะเขาไม่แพ้ เด็กๆรุ่นใหม่ๆเลยนะสำหรับคันนี้ แล้วใครที่บอกว่าเฮ้ยค่าซ่อม หรือว่าที่ซ่อมเนี่ย หายากหาไม่ได้ไม่ต้องห่วงเรามีแนะนำให้แล้วก็หาไม่ได้ก็มาหาที่เราเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นเบาะ คนนั่งข้าง พลาสติกอะไรตรงนี้ไม่มีแตกหักเลย ด้านนี้เหมือนกันพลาสติกไม่มีแตกหัก ไม่ต้องไปหาซื้อแล้วนะ ก็มีเก๊ะที่ต้องซ่อมให้นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นี่คือสภาพห้องเครื่อง รอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบหมด พลาสติกอะไรไม่มีแตกหัก ฝาเครื่องเนี่ยตรงเนี้ยสภาพยังดีอยู่เลยนะที่เราต้องไปหาซื้อกันบ่อยๆ อันนี้ก็ได้แบบนี้มาเลย สำหรับคันนี้เนี่ยอยู่ที่ราคา 237,000 บาทนะใครที่มีความฝันตั้งแต่เด็กๆว่าอยากได้รถเบนซ์ไปใช้เนี่ย ตอนนี้ราคาไม่ถึงล้านแล้วเหลือ 200,000 กว่าบาทนะครับ ก็ อาจจะไม่ใช่ตัวใหม่นะครับแต่ก็ถือว่าทรงคุณค่าเพราะจำนวนผลิตเขาก็ไม่ได้มาก นะครับแล้วก็ รถเบนซ์รุ่นเก่าๆเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ารุ่นใหม่ไม่ดีรุ่นเก่าๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า ถูกทำมาแล้วเนี่ยพอเก่าไปใช้งานไม่ได้นะครับไม่ใช่แล้วก็โดยเฉพาะกับรุ่นนี้ นะฮะรุ่นตากลมแบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะแข็งแรงมาก นะแล้วก็ช่วงล่างดีเครื่องดีอะไรอย่างที่ผมบอกเกียร์ไม่มีปัญหาเพราะได้ลองมาแล้วนะครับ ก็คือยังเป็นรถคลาสสิกที่ผมแนะนำว่ายังใช้งานได้ นะส่วนใครจะเอาไปติดแก๊สก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดคิดว่า เราเป็นคนที่ขับรถเนี่ย เร็วแล้วก็ จะเกิดแบบว่า ค่าใช้จ่ายในการ เดินทางเยอะเนี่ยก็ลองดูนะครับติดแก๊สก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหรือว่า จะให้ทางเราช่วยแนะนำร้านแก๊สดีๆให้ก็บอกนะฮะเดี๋ยวจะจัดการดูแลให้นะครับแต่ถ้าให้แนะนำก็คืออยากให้ลองใช้น้ำมันเพียวๆไปก่อน นะครับแล้วก็ลองดูพฤติกรรมการขับรถของตัวเองว่าส่งผลแค่ไหน นะฮะโอเคสำหรับคันนี้เนี่ยคุณโชคดีมากนะที่จัดไฟแนนซ์ได้ปกติรถคลาสสิกเนี่ยจะจัดไม่ค่อยได้แล้ว คันนี้เนี่ย คุณผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาท48 งวด 60 งวด 36 งวดลองเลือกกัน นะฮะแล้วก็ ดาว 97,000 บาทนะฮะฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็ผมแถมบริการฉุกเฉินให้1ปีเต็มๆนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย บริการฉุกเฉิน1ปีหมดก็เท่านั้นใช่หมดประกันคุณคิดผิดแล้วครับหลังจากนั้นคุณก็มาที่เต็นท์ผมได้เลยนะฮะ ถ้าคุณยังใช้รถคันนี้อยู่ก็ยังดูแลคุณเรื่อยๆนะครับ ก็คือไม่มีว่าแบบว่าเฮ้ย บริการฉุกเฉินหมดรถปี2ปี ไม่มีการดูแลแล้วไม่ครับคุณเข้ามาได้ตลอดนะฮะ สนใจก็โทรมาเลย 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 081-314-2568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย แล้วก็ Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ โอเคก็มาลองขับได้เลยที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม ทุกคนครับใครที่กังวลเรื่องอะไหล่รถเบนซ์ นะก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าเรายินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับคนที่หาอะไหล่ไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะไปซ่อมที่ไหนก็ขับรถคันนี้เข้ามาหาป๋าลมได้เลยนะฮะช่างใหญ่ของทางเราเอง นะแล้วก็ใครที่คิดไว้ว่าจะขอซื้อไปสะสมเนี่ย หรืออยากจะซื้อเพื่อเก็บไว้ในตู้กระจกเนี่ยคันนี้มันก็ยังไม่ได้สวยขนาดนั้นยังไม่ได้เดิมขนาดนั้นไม่ได้เดิมขนาดนั้นนี่หมายถึงว่าก็จะมีที่ล้อนะครับที่ไม่ได้เดิมนะฮะ อยากให้เอาไปแบบเก็บด้วยใช้งานด้วยน่าจะมีความสุขมากกว่านะครับกับการที่ได้จับต้องเขานะฮะ หรือว่าบางคนอาจจะชอบใส่แบบมองอย่างเดียวอันนั้นก็เป็นแล้วแต่คุณแล้วกัน นะครับสุดท้ายนี้ก็ก่อนที่คุณจะซื้อรถก็ลองดูนะครับว่าเฮ้ย เงินเก็บเราโอเคไหมนะครับ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายทั้งบ้านเนี่ยยังโอเคอยู่ไหมนะครับถ้ามันไปเบียดเบียนกับค่าใช้จ่ายผมก็ ไม่แนะนำให้คุณซื้อนะครับ แต่ถ้าใครซื้อไปแล้วได้ประโยชน์ได้ไปพบปะ มี connection เข้ามาใหม่ๆจากการขับรถหรือว่าเข้าวงการรถคลาสสิกอะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะครับถ้ามันส่งผลดีต่อชีวิตของทุกคนนะครับ โอเคแล้วก็สุดท้ายถ้ามีปัญหาเรื่องเครดิต สงสัยตรงไหนนะครับไม่ว่าจะซื้อรถมาจากที่ไหนเนี่ยเรายินดีให้คำปรึกษานะฮะ แล้วก็รถใครที่กำลังจะถึงเกณฑ์ว่าจะส่งไม่ไหวเนี่ย ก็ลองโทรมาให้เราแนะนำให้นะครับว่าต้องทำยังไง นะครับประมาณนี้ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ